วันนี้ มากันที่สนาม ผู้ตัดสินมาจากกัมพูชาครับกรูวิรัตเป่าเริ่มเกม ทิเดชแล้วก็การจระเทศ ครับให้มากับทางด้านสหรัฐสนธิสวัสดิ์ยิงไกลเลยครับโอ้โห ยังยังรับเอาไว้ได้ ตะปบเอาไว้ได้ครับทางด้านอามิรัล อ่า ไม่เบาครับจังหวะยิงเมื่อสักครู่นี้ ยิงน้ำหนักใช้ได้แล้วครับแต่ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู หลังสามแล้วก็มีวิงแบ็กนะครับโอ้โหจ่ายทะลุช่องดีมากเอาละครับหลุดไปแล้วสิทธิโชค สิทธิโชคตบเข้าใน โดนสกัดเอาไว้ก่อนผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากประตูครับไม่ได้ครับจังหวะนี้
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหลุดขึ้นมาทางริมเส้นฝั่งขวานะครับ ตบกลับไปตรงนี้แหมนิดเดียวครับมีตัวมาขวางบล็อกเอาไว้ก่อน
ตัวมาเอาครับจังหวะนี้ลองเปิดขึ้นหน้ามา หลุดเดี่ยวขึ้นมากระชากมาก่อนเป็นโทษมาไม่มีมุมครับฤทธิเดช กระชากยาวนิดนึงแล้วก็มุมมันแคบด้วย
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ย โดนเบียดเอาไว้ก่อนแล้วครับทำให้จับห่างไปแล้วครับ
ดานิเอลบินลอสลี่ให้ไปโอ้โหนี่ยังดีเอาตัวไถไว้เปิดมาหน้าประตูล็อกเอาไว้ได้เตะทิ้งอีกทีเกือบไปครับ
ดูจังหวะตรงนี้ครับไถไปจนเรียกว่าได้ช่องนะครับ ดีที่ว่ายัง สกัดทิ้งได้นะครับพลวัต พลิกมาแล้วครับ
เอาจ่ายทะลุช่องครับหลุดมาเลยฤทธิเดชฤทธิเดชมุมแคบจับยาวไปหน่อยครับโอ้โหยังติดผู้รักษาประตู
ดูจะไม่ค่อยถนัดขวาครับเมื่อสักครู่นี้อาจจะไม่มั่นใจนะครับ ดูครับหลุดเลยครับให้มาเหลี่ยมนี้เนี่ย เนี่ยแต่เล่นด้วยซ้ายจบเลยครับ ระเบียบวินัยดีครับทางด้านของเฟลด้าพลิกหนึ่งตัวหลุดมาแล้วครับคืนไหมไม่คืนให้ไหมไม่ให้ยิงเลยครับ อีกทีนึงนะ เออเต็มเสาเลยครับโอ้โห สิทธิโชคพาโสครับ เหมือนจะเจ็บแล้วครับเรียกผู้ตัดสิน ปัดโดนหรือเปล่าไม่โดนครับ ยิงชนเสาออกไปเองนะครับ
เป็นการแก้เกมนะครับดูว่าจะ work ไหมยิงซ้ายโอ้โหไม่ตรงครับเนี่ยโอกาสแรกที่ฤทธิเดชได้ยิงแบบเน้นๆที่สุดครับ
วิทย์จันทศ
ดูภาพช้ากันนะครับ บอลตรงนี้นี่ ชันแลบไปครับ ไปโดนบล็อกนะครับเมื่อสักครู่นี้วอลเล่ด้วยซ้ายครับ ออกบอลมาแล้วนะครับวรชิต ข้ามหลอกสวยยิงไหมยิงไหม อย่างเต็มเต็มครับโอ้โห เจ้าหน้าที่ตั้งประตูเบี้ยวป่ะครับยิงชนเสาเหลี่ยมนี้สองทีแล้วโอ้โห ดูครับบอลโค้งติดไซก้อยโอ้โหดีน่าได้เหลือเกินครับดูครับมุดกลับมาแล้วครับ
โอ้โห
ที่เดิมเลย
คือประตูเนี่ยได้แต่ป้องกันด้วยสายตาแล้วนะครับ แต่ดวงก็ยังแข็งอยู่
กฤษดาคาแมนครับ
โดนมงดักเอาไว้ กระดกต่อทีนึงนิ่งๆตอกส้นเอาเลยครับทะลุลูกเดียวขึ้นมาสิทธิโชคสิทธิโชคยิงเรียบร้อยครับได้จนได้หนึ่งประตูศูนย์นี่ครับลูกตอกส้นมันดีอย่างนี้นี่เอง
ถ้ามันโดนนะครับ <laughs> คราวนี้โดนแล้วเป็นผลนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บทมาว่าสามสิบห้านาทีนะครับในที่สุดก็ทำได้ครับ
กับผู้เล่นหมายเลขเก้าสิทธิโชคพาโส
โอ้โหแต่ว่าลูกนี้นี่สวยงามนะครับ
Goal for Chonburi เอฟ ซี by player nine สิทธิโชคพาโส
ดูครับ เหนือเลยครับโอ้โห
โอ้โห
สวยงามครับสวยงามจังหวะของฤทธิเดชนะครับที่ต่อให้ แล้วนิ่งพอด้วยครับ
ณัฐยศให้มาอีกทีหนึ่งมาที่วรชิตวรชิตจิ้มไปหนึ่งสองไปได้ดียกกลับมาซ้ำโอ้โห
โอ้โห
โอ้ลูกนี้สหรัฐไม่เข้ากรอบเหลือเชื่อครับ จากกัมพูชาครับกำลังจะเป่าเริ่มครึ่งเวลาหลัง
วรชิตอีกครั้งหนึ่ง ไม่คืนพลิกเล่นเองสวยมากแล้วยิงโอ้โหตบกลับมาเน่งๆโอ้โห
เอา
คาน
<laughs>
โอ้โหสองเสากับหนึ่งคานแล้วก็ชลบุรีเอาอีก
อีกทีเสาไหมโอ้โหตายตาย
เอาสามอีกโอ้โห
ตายครับชลบุรีสามเสาหนึ่งคานเป็นไปได้ครับวันเดียว โอ้โห
เอามาดูกันครับ ลูกนี้เซฟสวยครับ แต่โอ้โหหนึ่งคาน ยังครับยังเจ็บใจไม่พอครับ
ขออีกที
ลูกนี้ยิง เต็มเต็มเลยครับ พอคุณเลย <laughs> ณัฐยศนะครับคนที่ยิงจังหวะสุดท้ายครับ
เก็บไม่ได้ครับฤทธิเดชโดนแย่งไปพยายามจะ ชลบุรีนี่ดีอย่างพอเสียบอลปุ๊บบี้เลยนะครับไล่เลยมีโอกาสยิงไหมสิทธิโชค สิทธิโชคป้ายออกขวา อาทิตย์ อาทิตย์ยังเปิดไม่ได้เอาครับโยกไปเองเปิดมานับพุ่งมงไม่โดนโอ้โหซัดอีกทีหนึ่งโอ้โห โอ้โหลูกนี้มันจริง วรชิตล่ะครับ
อืมต้องหันมาโวยเพื่อนนะครับผู้รักษาประตูอเมรัล ปล่อยให้ยิงง่ายแบบนี้เนี่ยโอ้โหประตูใจหายหมดครับ
พุ่งโหม่งนี่ก็เกือบได้แล้วนะครับ
ปัดโดนหรือเปล่า
อัชราฟ เตะจะให้อัดอาทิตย์อย่างได้ครับต่อทีหนึ่ง ฟาริดอัชราฟเปิดขึ้นมาโดนหม่งสกัดเอาไว้ ยังไม่พ้นนะครับยิงแล้วเอ้าโอ้โหบอลมันโค้งหนีประตูครับโอ้โหเกือบไป จังหวะยิงของมูฮัมหมัดปักเตีย
ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อือหือ ลงมาแล้วมีบทบาทเยอะเลยนะครับเนี่ยได้ยิงคนเดียวไปสองสามครั้งแล้ว ดูตรงนี้นะครับ เข้าขวายิงเต็มๆนะครับซ้ำตรงนี้มันต้องเข้าแล้วครับโอ้แต่ไม่ได้ครับ
โอ้โห เนี่ยเราไปยิงอีกทีจากแถวสองโดย สิบห้าครับธนณัฐยศ สาววัตุย
ครึ่งแรกเนี่ยชนเสาขวามือประตูนะครับสองครั้ง
ครับ
บริเวณโคนเสาโดนปุ๊บแล้วออกไปเลยครับ ครึ่งหลังก็ อีกหนึ่งคานครับดูนี่ครับโอ้
ครับ คืนกลับมาครับที่วรชิต เป้าหมายของเรานี่อย่างน้อยต้องสักสองประตู ยิงไกลแล้วครับ โอ้โห สวยจริงๆกฤษดากาแมนครับเติมมาจากข้างหลัง โอ้เป็นเพราะว่าเขาหายไปคนหรือเปล่า
อืม
โอ้ดูสุดไปเลยครับอามีเราประตูของเฟลด้ายูไนเต็ด
โอ้โห ในครึ่งแรกเนี่ยขึ้นมายิงไปหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่า ก็โดนเสาไปครับครึ่งหลังดีขึ้นครับโอ้โหเสียบเข้าไปเลย ดูครับจากเซนเตอร์นะครับขึ้นมายิงใบไม้ร่วงเลยครับ โอ้โหวางเท้าดีจริงๆลูกนี้ยิงยากนะครับ ดูครับโอ้โหบอล ลอยขึ้นแล้วฮุกลงสวยเลยครับ จริง
กำลังจะครบสี่นาทีนะครับของการทดเจ็บ
ใช่ครับ จริงๆนี่สามารถจะทดเพิ่มได้แต่ไม่ต้องแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์ครับชลบุรีปิดเกมสุดท้ายไปได้นะครับแต่ประตูจากสิทธิโชค ภาสวนครับแล้วก็กฤษดาคาแมนครับ
Ladies and gentlemen, the final score is Chonburi เอฟ ซี two
สองต่อศูนย์ต้องไปดูผลอีก หนึ่งคู่นะครับ
Felda United เอฟซี nil.
ถ้าเป็นทางด้านเจ้าถิ่นเฟรนช์
เอาละครับจบเกมการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันนั้นครับฉลามชลจูเนียร์ชลบุรี
ยูไนเต็ดเอาชนะทางด้านของอินเดียไปได้เนี่ยพวกเขาจะเข้ารอบในฐานะทีมอันดับที่สองนะครับ
เอฟซีนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะเฟลด้ายูไนเต็ด
ซึ่งตอนนี้นี่แหม ยัง ไม่เห็นเลยครับผลล่าสุดออกมาเป็นอย่างไรนะครับที่มาเลเซีย
เอฟ ซีไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาสองทีมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ก็อย่างไรก็ดี เด็กๆของ Chonburi เอฟ ซี ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับสามารถเอาชนะเฟลด้ายูไนเต็ดไปได้สองประตู
เอาละครับชลบุรี เอฟซีครับได้ประตูจากผู้เล่นหม มายเลขเก้าสิทธิโชคมาโสครับและผู้เล่นหมายเลขห้ากฤษดากาแบน
นี่คือ ฟุตบอลรายการเยาวชนเอเชียแชมเปี้ยนโทรฟี่ สองพันสิบห้า นะครับ ก็ต้องดูแล้วก็ติดตามผลกันต่อไปนะครับว่า
เอาละครับและเกมการแข่งขันในครั้งนี้ต้องขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับขอบคุณสมาคมฟุตบอลจังหวัดชลบุรีครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง
ชลบุรีเอฟซีชุดเด็กเนี่ยไม่เกินสิบแปดปีนี้จะได้ เตะในรอบน็อกเอาท์ต่อไปหรือไม่นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามนะครับ วันนี้เวลาของการถ่ายสดหมดแล้วครับ
ช้างเติมเต็มความเพื่อนครับขอบคุณครับ
คุณพันสิทธิ์วิเชียคุปและกระผมสุริยะกุลธำรง
ผลิตภัณฑ์ยาระดับโลกผลิตภัณฑ์ไนกี้ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์
ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
เวลาวีดียูโรเคครับขอบคุณครับผลิตภัณฑ์แอร์ไดกินครับ
สวัสดีครับ